กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารัก ทุกท่านนะครับ วันนี้เต้คงก็จะมานำเสนอ ใน topic ที่ว่า รูปธรรม นามธรรมนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ รูปธรรม ก็คือ ร่างกายเรานะครับ ทั้ง 5 ก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย นี่เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ยังมีนามธรรมอีกหนึ่ง ก็คือจิตเรานั่นเองนะครับ ก็แยกกันทำงานนะครับ ระหว่างรูปกับนาม ก็รวมกันเป็นขันธ์ห้านะครับ ขันธ์ห้า ก็จะมี ตา หู จมูก ลิ้น กาย นะครับ ส่วนจิตก็เป็นอีกหนึ่ง ก็รวมกันเป็น 6 นะครับ โอเคครับผม ก็กายสักแต่ว่ากาย จิตสักแต่ว่าจิต แม้กายจะป่วย แต่ใจไม่ป่วยครับ โอเคครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ โอกาสนี้เต้คุงสวัสดีครับ บ๊ายบาย